Three, two, one.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเออจากตัวอย่างที่แล้วเรื่องการอ้างเหตุผลเนาะคุณหนึ่งก็ได้ให้ตัวอย่างไปแล้วหนึ่งตัวอย่างนะคะเรามาลองดูว่าตัวอย่างที่สองกันต่อเลยว่าจะสมเหตุสมผลหรือเปล่านะคะไปลุยกันเลยนะคะมา concept แรกเลยลูกวิธีทำก่อนเนาะ นะคะวิธีทำข้อนี้โจทย์เหตุโจทย์ให้เหตุมาสองเหตุนะคะก็คือ P และ Q และ not R ใช่ไหมลูกเหตุที่สองคือถ้า P แล้ว not R ใช่ไหมคะผลของเราคือ Q นะโอเคครูเริ่มทำขอเป็นคนละวงเล็บเนาะสีเขียวละกันนะคะก็คือเหตุแรก P หรือ Q และ not R นะคะ เชื่อมเหตุด้วยกันเป็นเชื่อมด้วยและใช่ไหมลูกส่วนอีกหนึ่งเหตุก็คือถ้า P แล้ว not R นะคะ R คุณเป็นสีเขียวหมดเลย เอาวงเล็บอย่างเดียวค่ะลูก อ่าถ้า P นะคะแล้ว not R นะคะ โอเค เราก็เชื่อมเหตุสองเหตุเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างเหตุกับผลเชื่อมด้วยถ้าแล้วค่ะลูก โอเคก็เป็น Q เนาะ พอเรา เอาเหตุกับผลเชื่อมด้วยกันเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มพิสูจน์หาข้อขัดแย้งว่ามันเป็นสัจจะนิรันดร์หรือไม่นะคะ ไปลุยกันเลยนะพิสูจน์หาข้อขัดแย้งโอเคค่ะ ถ้าพิสูจน์หาเท็จนะคะลูกเชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จนะคะลุยเลยนะ หน้าจริงหลังเท็จ โอเคข้างหน้าจริงนะลูกข้างหลังเป็นเท็จ เรียบร้อยแล้วเราได้คิวอีกแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมเราได้คิวแล้วนะลูกนะต่อไป เราไปพิสูจน์หา หาเหตุกันดีกว่าวงเล็บหน้านะ หาวงเล็บหน้าก็คือเชื่อมด้วยและใช่ไหมลูกก็คือหน้าต้องเป็น จริงหลังต้องเป็นจริงเนาะอ่ะใส่ลงไปเลย นะคะหน้าจริงหลังจริงนะคะถึงจะเป็นจริงนะคะหน้าจริงหลังจริง โอเค พอได้หน้าจริงหลังจริงปุ๊บแล้วยังไงต่อเราได้คิวมาแล้วใช่ไหม อ่ะเราทำ ถ้าเราได้อ่ะเราทำตรงนี้ก่อน อ่ะทุกคนดูตุ๊กคุณหนึ่งชี้ไปวงเล็บหน้าก่อนนะคะลูกอ่าวงเล็บหน้าเราได้คิวมาเป็น อืมเราได้ Q มาเป็นเท็จใช่ไหมเด็กๆดู เนี่ยเราได้ Q ตัวนี้มานะลูกนะเราได้ Q มาใช่ไหม อืม เชื่อมด้วยหรือ เชื่อมด้วยหรือ อุ๊ย ขอโทษ เชื่อมด้วยหรือเนี่ย เป็นจริงได้หลายกรณีใช่ไหมลูก ในกรณีนี้ก็คือหน้าเป็นจริง หน้าเป็นจริงหลังเป็นเท็จก็ได้ ทำไมคุณหนึ่งใช้เท็จอ่ะ ทำไมคุณหนึ่งใช้เท็จอ่ะ เพราะว่าหน้าจริงหลังเท็จเชื่อมด้วยหรือก็เป็นจริงใช่ไหมลูกถูกใช่ไหม แต่ที่เชื่อมด้วยเท็จเป็นเท็จเพราะอะไร เพราะเรามี Q เป็นเท็จไงลูก ใช่ไหม ถ้าเชื่อมด้วยและไม่ว่า Q จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เอ่อ ถ้า Q เป็นเท็จยังไงก็ได้เท็จใช่ไหมคะ เพราะมันเชื่อมด้วยและ ดังนั้นโอเค คุณหนึ่งแยกออกไป ก็จะกลายเป็น Q เป็นเท็จนะคะ เชื่อมด้วยและเท็จ ถ้าหนูจะให้ ถ้าหนูจะให้ตัวหลัง ถ้าหนูจะให้ R not R เป็นอะไร ถ้า not R เป็น ถ้า not R เป็นเท็จ อ่า เดี๋ยวดูนะ ถ้าครูให้ not R เป็นเท็จด้วย ถูกไหม เท็จกับเท็จเชื่อมด้วยและก็เป็นเท็จถูกต้อง ถูกต้องนะคะ ถ้า not R เป็นเท็จ R ต้องเป็นจริงใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ หรือถ้าครูหนึ่งให้ not R เป็นจริง R ก็ต้องเป็นเท็จใช่ไหมคะลูก ก็ได้อยู่ ได้เหมือนกันเนาะ อ่ะ ดังนั้น อ่ะ มาดูต่อประโยคที่ ประโยคนี้ ครูหนึ่งโยงออกมาเนาะ P เราได้อะไร P เราได้จริงใช่ไหมคะ เราให้ P เป็นจริงนะ ถ้า P เป็นจริง not R ก็ต้องเป็นจริงด้วย ใช่ไหมคะ not R ก็ต้องเป็นจริงด้วย ใช่ปะ ถึงจะได้จริงตัวนี้เนาะ อ๋อ ถ้า not R เป็นจริง ก็คือสีเขียวใช่ปะ อ่ะ งั้นคุณหนึ่งลองใช้ เพราะว่า R ตรงนี้ใช้ ใช้ ใช้ ใช้สีเขียวก็ได้ งั้นลบนะคะ ใช้สีเขียวเลยนะ คุณหนึ่งให้เป็นจริง แล้ว not R เป็น แล้ว not R เป็นจริง R เป็นเท็จนะลูกนะ อันนี้ถ้า not R ใช้ตาม ใช้ตามวงเล็บหลัง โอเคไหมลูก not R เป็นจริง R ก็ต้องเป็นเท็จ โอเค เราก็ได้ออกมาประมาณนี้ เฮ้ย พอเราทำแล้วไหนดูซิ P เราได้จริงใช่ไหม P ตรงนี้เป็นจริงใช่ไหมลูก Q Q เราได้เป็นเท็จ Q ตรงนี้ก็เป็นเท็จ R ก็ได้ตรงนี้เป็นเท็จ R ตรงนี้ก็เป็นเท็จ อ้าว ไม่มีอะไรตัวไหน ไม่มีประพจน์ไหนขัด ประพจน์ย่อยตัวไหนขัดแย้งกันเลย ในเคสนี้แสดงว่าไม่มีข้อขัดแย้งเลยใช่ไหมลูก คือค่าความจริงของแต่ละประพจน์เนี่ยไม่ขัดแย้งกันเลยนะคะ ถ้าในเคสนี้ไม่มีข้อ เอาคุณหนึ่งขอขีด สรุปเนาะ คือจากแผนภาพเนาะ จากแผนภาพนักเรียนจะเห็นว่า อืม ค่าความจริง ค่าความจริงของ ประพจน์ย่อยที่คุณหนึ่งกล่าวไปเมื่อกี้คือ พี คิว อาร์ เนาะ ประพจน์ย่อยไม่มี ข้อขัดแย้งเลย ใช่ไหมลูก ไม่มีข้อขัดแย้งเลยเหอะ ไม่มีข้อขัดแย้งกันเลยนะคะ แสดงว่ามันมีหนึ่งกรณี มันมีกรณีเนี้ย หนึ่งกรณีที่เป็นเท็จใช่ไหม ถ้ามันมีหนึ่งกรณีที่เป็นเท็จ แสดงว่ามันก็ไม่เป็นสัจจานิรันดร์ถูกต้องไหมคะ โอเค แสดงว่า ประพจน์นี้ นะคะ ไม่ เป็น สัจจนิรันดร์ นะคะ ครูหนึ่งเอามาเขียนด้วยกันดูไหม ประพจน์นี้ โอเค เดี๋ยวเอามาเขียนด้วยกัน ประพจน์นี้ไม่เป็น สัจจนิรันดร์ ประพจน์นี้ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ ถ้าในกรณีที่ไม่เป็นสัจจนิรันดร์นะคะ ดังนั้นเลยนะลูกสรุป การอ้างเหตุผลนี้ การอ้างเหตุผล นี้ก็คือไม่ สมเหตุสมผล โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ครูหนึ่งก็ให้ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ ตัวอย่างนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ไม่สมเหตุสมผลบ้างนะคะ ว่าถ้าเกิดเคสอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราพิสูจน์ออกมาแล้ว มันเจอเหตุการณ์ที่ไม่เป็นสัจจานิรันดร์นะ ถ้าไม่เป็นสัจจานิรันดร์แสดงว่าการอ้างเหตุผลนี้เราไม่สมเหตุสมผลนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยของเราของคุณหนึ่งจะสมเหตุสมผลใช่ไหม ตัวอย่างที่สองก็คือไม่สมเหตุสมผลนะคะ ถ้าอย่างนั้น คุณหนึ่งฝากตัวอย่างไว้สองแบบนะคะ เด็กๆก็ลองทบทวนฝึกทำดูนะคะ ถ้าเจอโจทย์ก็ลองฝึกทำเรื่อยๆนะคะ ไม่เข้าใจยังไงก็กลับมาดูคลิป บนหลายๆรอบนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเด็กๆ ยังไงคลิปนี้ครูฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ